สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่าและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสู้ขู่สุคนนะครับเด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วขณะนี้เวลาสี่โมงกว่า เกือบห้าโมงนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ลุงตู่ออกมาแต่เช้าเนี่ยเพราะว่าพี่สมัยมีนัดบอกว่าจะให้อาภาเอาขยะไปทิ้งเห็นบอสโจไลน์มาหาเมื่อคืน ขยะกับสองสามมือกับหลายครับเต็มตึงคนหลายครับพี่น้อง โอ้ ส่วนนั้น ทางนอกนี่ก็ เริ่มแล้วครับเทพื้นแล้วนะครับเนี่ย เทพื้นแล้วครับจากนั้นก็ได้ปูกระเบื้องแล้วเนี่ย รายงานความเคลื่อนไหวครับตอนนี้อยู่บ้านบอสโจครับขณะนี้ เวลาเกือบห้าโมงนะครับพบกันวันนี้วันที่สิบเจ็ด วันศุกร์ที่สิบเจ็ดเดือนกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลยพี่น้องเด้อตอนนี้ลมพัดอากาศเย็นดีๆครับ อยู่บ้านนุ่มโจมันนะครับ ยังไม่มีใครมาสักคนนะครับทีมงานครับเฮ็ดแต่สร้างปูนครับ เลยพูดเมารายใหญ่ครับผู้นาฟ้องครับ <laughs> โอ้ วิธีรัดเด็กคือได้การวะ เอาเสาดัดเลยเนี่ย งามงามงาม ตอนนี้ยังไม่มีใครออกมาสักคนครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่ซ้อมดึกนัดกันประมาณเที่ยงเวลากินข้าวกินน้ำแล้วครับช่วงบ่ายนะ ออกมาพบพ้อกันนี่คือเก่าครับ ฝากไว้ทำให้ด้วยครับเด้อ ผู้ใดยังไม่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วกับฟ้าวนะครับ จดจัดปัดบึ้มครับมื่อนี้เริ่มแล้ววันที่สิบเจ็ดครับ ดาราศิลปินรับเชิญกันหลายครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกับศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้านะพี่น้องเด้อจวดจวดจวด เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานสาวน้อยนะครับ อันนี้ก็ยังหางบประมาณอยู่นะครับ รายได้ส่วนหนึ่งก็นี่แหละครับคันมีเงินหลายก็สิมาเทพื้นเทอย่างนี้ครับพี่น้องเนี่ยซอยอุดหนุนจุดเจือนะครับบัตร ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะพี่น้องเด้อ งานอยากเฮ็ดหลายอยู่ครับแต่ว่างบประมาณยังหน่อยครับนี่หลังคานี่ก็สิเฮ็ดอยู่นี่ครับพี่น้อง ยามฝนตกมาลำบากครับนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็ปลูก ถั่วปลูกกล้วยโอ้ได้การครับพื้นที่ปลูกผักหญ้าหยัง ได้การอยู่นะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็สิปลูกข้าวกัน ใกล้แล้วครับใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับ ขยะหลายครับวันนี้ครับพี่สมัยว่าลุงตู่ เก้าโมงเช้าเจอกันสนเห็นบอสไล่ไปหาอยู่ครับ ออกมาอุตส่าห์ฟ้าออกมายังไม่มีไผสักคนอยู่นี่ <laughs> โอ้ย เออ ฝนกระตกดีดีเลยนะครับ เมื่อนี้รู้สึกว่าท้องฟ้าเปิดแล้วครับวันนี้ครับไม่ค่อยมีเมฆปานไหนครับ ที่โดมมั่นเพงนะครับเด้อนะครับโดม โดมซ้อม ทีมงานสาวน้อยนี่นะครับ พาเลาะเบิ่งบรรยากาศเช้าๆ ตอนนี้ก็สิมีอาจารย์นักดนตรีครับเพิ่นก็กำลังสิพากันลุกแล้วครับ ตื่นขึ้นมาหาอยู่หากิน ตามสไตล์อาจารย์ทุกคนก็สินอนพักผ่อนอยู่หม้องนี้นะครับ แดนเซอร์แดนเซอร์หัวหน้าเพิ่นก็ อยู่เป็นบางช่วงครับ สวัสดีครับอาจารย์โจ
สวัสดีครับ
ถือเลขถือหวยนำเขาบ่ครับ
คือกิน
ถือกินใหญ่
นำเลขทะเบียนรถว่าเขาเลย
เออ
แปดห้าแปดเจ็ด
เออเออ
ว่าหนาวอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีกสู้สู้สู้ นี่ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นครับ โอ้ รายการรายการ สวัสดีครับอาจารย์เปียก เฮ็ดหยังมาเฮ็ดหยังบัดนี้ หาหม่องอยู่หม่องนอนบ่ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เด้
กำลังจะกินครับ
บ่ โอ้หน้าขาวปากแดงแว่นๆตลอดเนาะปานผู้บ่าวส่ำน้อยเนาะ
นอนเดือกครับเมื่อคืน
นอนเท่าไหร่เมื่อคืนเลิกกันเท่าไหร่
ตีสี่ครับ
ว้า ทั้งอาจารย์นักดนตรีทั้งอันไอ้ดารานักร้องนักแสดงแม่นบ่
แม่นครับ
ตีสี่นำกันหมดโอ้เก่งเก่งเก่งสอดแจ้งกันยังผ่านมาแล้วเนาะ
ครับผม ครับผม
สู้สู้สู้
แจ้งกับท่านนะ
ว้า ผู้ใดเขามานั่งของมกของมอกอยู่หม้องนี้บาดนี้ เพชรหยังอีก เมียน่ะไว้หยังเมียน่ะไว้หยังเมียนั่น เฮ็ดกินบ่แซ่บบ่เมียน่ะ คือได้เฮ็ดกินเองบัดนี้
เฮ็ดกินมาตลอด
โอ้ว่าไปอีกละ อันแม่ครัวอันสาวน้อยก็เฮ็ดให้กินแซ่บแล้วสวัสดีครับพ่อแหลมครับสวัสดีครับ
หวัดดีกับหวัดดี
เฮ็ดหยังกินครับนี่แกงปลาค่อใหญ่บ่ครับ
โอ้ยแกงปลาทั้งปนปนเห็ด
โอ้โตบ่แม่นน้อยครับพี่น้อง
สันนี้เดี๋ยวนี้
มาแต่ไสครับซื้อบ่ครับ
โอ้ยบ่ซื้อเด้อบ่ซื้อปลากินเด้อเพิ่น
<laughs> เฮ็ดจั่งใดเอาครับคือว่าบ่ได้ซื้อครับ
หาเอา
ว่าไปอายุหลายเจ็ดสิบกว่าปีจั่งสิไปหาอยู่หากินหาปลาเก่งแท้เดี๋ยวนี้
เอา
คือสิหมานแท้
เขาเจ้าก็หาอยู่ได้ละหมู่เขาเจ้าเฒ่าคนนี้ก็หาอยู่ได้ละ
ระดับอัน พ่อแหลมนี่มันเงินหลายปานนี้อยากกินหยังก็ซื้อกินซื้อกินบ่แม่นบ่
บ่บ่บ่
มันบ่แซ่บบ่
บ่แซ่บคือเจ้าของเฮ็ด
โอ้ เว้าคือครับ อาหารครัวบ่กินเด้อนี่เฮ็ดกินเองเลยครับพี่น้อง
บ่แล้ว
สุดยอดเลยนะ
ต้องเพียงแกงปลาเนี่ย
อืม
ในกระทะอันนี้ลวกผัก
กินกับไผกินผู้เดียวกินสองคน
กินกับภรรยาแหละ
บ่บ่มีคนแจมนำบ่ครับ
เราเฮ็ดครัวมาแต่แล้ว
อืมแล้วก็
ผู้ใดอยากก็มาแจม
ฟรีสไตล์สไตล์พ่อแหลม อันบั้งฟงบั้งไฟนี่เซาแล้วบ่ครับช่วงนี้ครับฝนตกบ่
เข้าแต่ยามนอน
โอ้ <laughs> โอ้เหลียวไปยังเห็นบั้งอยู่พี่น้องเธอเลยโอ้ตัวนี้หางกันนี่คือยาวแท้ตัวนี้
อืม เมื่อวานนี่ ไปนำอัน ไปนำอยู่หมู่บ้านก็ได้
โอ้
เกิดดีขึ้นท้องก็งาม
สูตรเจ้าของสูตรเจ้าของเองเฮ็ดเองเลยบ่ครับ
อืม
อ่าแสดงว่าอยู่แล้วเดี๋ยวสูตรนี่
อยู่แล้วอยู่แล้วได้แล้วบัด
ผ่านแล้วเท่าไหร่ครับสูงสุด
ห่วยมันมีกล้องกันท่านที่สามร้อยกว่าพุ่นแหละแก่ๆพุ่นแล้ว
ปุ้ย
เมื่อเรากล้องไว้นำ
สามร้อย <laughs> ปกติแล้วเห็นพัชรีว่าสองร้อยเจ็ดสองร้อยแปดบาทที่สามร้อยขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ย
หมอลำโตนี่คักแล้วล่ะ เป็นจำๆเลยแหละ
ไป แสดงว่าสูตรอยู่แล้วนะครับนี่
อยู่อยู่อยู่
ขายดีขายดีได้บัดนี้คันออกงานแล้วพานไปจังซี่นี่ คักนะครับไปจุดบั้งไฟนำเพิ่นนี่โอ้ม่วนครับ ขึ้นมายามมันจุดบั้งไฟรุ่นบั้งไฟอะนะคักครับ คันบั้งไหนขึ้นดีนี่ฟ้อนเต้นคือจั่งใดครับโอ้คักๆๆ อันนี้คือ บรรยากาศ ความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยครับเล็กน้อยครับตอนเช้าๆหมอเช้านะครับนี่เกือบห้าโมงแล้วครับนี่ บางส่วนก็ยังนอนเลิกดึกครับบางส่วนก็ตื่นแล้วครับนี่ครับ เลาะไปเลาะมาดูนะครับมาตามมาพี่น้อง เบื้องหลังครับต่อไปกับลุงตู่ก็สิถ่ายแต่เบื้องหลังนะครับ บ่มีหยังถ่ายหรอกครับพี่น้อง มีหลายหน้าที่นะ และมีหลายคนก็ซอยกันติดตามไปเบิ่งจะได้เบิ่งบางไหนก็เบิ่งครับหลายช่องครับพี่น้อง ส่วนใน เทิงเวทีก็สิมีการไลฟ์สดไลฟ์อันนั้นอยู่ แต่ก่อนก็ลุงตู่ก็ถ่ายอยู่ครับ บัดนี้กระแสมาหลายว่าโอ้ยคนซื้อบัตรก็ซื้อ คนไม่ได้ซื้อบัตรก็เสียเปรียบอันเดี๋ยวมันลุงตู่ก็ถ่ายให้ดูแล้วอย่างนั้นอย่างนี้นะครับพี่น้องเป็นกระแสลุงโจมันก็เลย บอกว่า ทีมงาน YouTube ทุกคนห้ามถ่ายนั่นเนี่ยนะมันเป็นการเสียเปรียบกันนั่นแหละ ก็เลยเพิ่นก็เลยบ่ให้ถ่าย อันช่วงที่ถ่ายช่วงนั้นมันมีกระแสนั่นก็มันบ่เป็นหยังอันนี้มันมีกระแสตอบรับ อันแบบว่า เสียเป็นการเสียเปรียบได้เปรียบกันนะครับพี่น้องก็เลย ตัดปัญหาว่าห้ามทุกคน ถ่ายนะ ให้ช่องใหญ่ถ่ายอย่างเดียวนะครับเวลาแสดงหน้าเวที ลุงตู่ก็สิเก็บเก็บตกทั้งหลังเวทีทั้งข้างเวทีหลายเบิ่งครับพี่น้อง มีหยังถ่ายก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ โอ้แสดงว่าแม่ครัวก็ยังไม่ตื่นยังไม่ทำกับข้าวอยู่ครับเนี่ย ยังไม่มีใครออกมาอยู่เนี่ย ก็สิมีตื่นแล้วแน่ก็มีแต่อาจารย์นักดนตรีนะครับพี่น้อง โอ้ น้ำสาก็หลายครับ มื้อนี้หน้าที่ลุงตู่กะอันดับแรกก็สิเอาขยะไปทิ้มกับพี่สมหมายน่ะก่อนครับ หลังจากนั้นก็สิมา standby อยู่ข้างขอบเวทีนี่แหละเพื่อมีงานหยังเฮ็ดซอยกับซอยกันไปครับ สิบเจ็ด สิบแปด เชิญชวนแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยสุขุสุคนเด้อผู้ใดที่มีกำลังทรัพย์เนี่ยก็เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้กับทีมงานสาวน้อยนะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้านะพี่น้องเด้อจวดจาดฟาดปื้มครับฝากได้ครับเดี๋ยวสิคุยน้ำเขาบรูเรื่องได้มีแต่ศิลปินดารารับเชิญดังๆได้มาครับพี่น้องโอ้มันยังเยอะกันนี่คือเป็นแต่แซ่บแต่บัดนี้เฮ็ดเองโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บอาจารย์โอ้แสดงว่านี่กินข้าวกินน้ำหมดแล้วพักพักกันหาหมองนอนครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับครับสวัสดีครับผม จำศีลภาวนาครับผม
<laughs>
เขาทำก่อน
บ่บ่มีไปถือเลขเลยบ่ครับอยู่นี่ครับ
บอครับบอบอบอ
นึกว่าสิมีคนมาเข้าฝันให้ถือเลขถือเบอร์เนาะ
อืมทำตายเดียวแล้วครับนอนน่ะ
โอ้ อืมรับอย่างเดียวบ่ครับ <laughs>
หลับอย่างเดียวบ่ได้มีโอกาสเวลาฝันเลยครับ
เออ
แต่ในงวดหน้าก็แก้มือคือเอาละครับ ลงทุนมาหลายแล้วถอยบ่ได้
ครับ คือกันคือกันคือกันครับอืมโดยการโดยการ
ครับ ครับ
ฉากประดับก็สิเริ่มประดับมื้อนี้นะครับพี่น้องสองมือสองฉากรับรองว่ามีการน้อยหนาครับสวัสดีครับอาจารย์ที่สวัสดีครับกินข้าวกินน้ำไปยังนะครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ฮะเขานัดให้ว่าให้ออกมาเก้าโมงแต่เลยอันนี้สี่ห้าโมงว่าจะให้เอาขยะไปทิมครับยังไม่มีออกมาอยู่เอามือนี้คือบ่ซ้อมครับมือนี้ครับ
กำลังสิซ้อม
หมู่บ้านนี่คือปุ๊บป้าปุ๊บป้าแต่เช้าเดี๋ยวบ้านนี้
โอ้คนนอนก็มีอยู่ครับ
<laughs>
ผู้มักก็มี ผู้ว่ามักก็มี
เออ
ผู้เขาว่ารบกวนก็มี
นี่ครับอาจารย์คนนี้ไม่ธรรมดานะครับนี่
คันแม่ เอ่อคันแม่นผมนี่ตื่นมาผมเมื่อนตาผมคั่วใส่ดีกว่าหล่นถ้ามันมีหมอเก็บเสียงให้
มาเงึด มาเงึดอย่างเดียวเลยพี่น้องมาเงึดเรื่องผู้สาวครับเพิ่นว่าผู้สาวหลายเด้อนี่
เอ้ยมันเหมือน ตอนนี้เหมือนแล้วครับเกษียณเหมือนแล้วครับ
สาวหลายงามเป็นสาวสำน้อยเลยเพิ่นว่าโอ้ย
เกษียณแล้วครับเกษียณแล้ว
บ่แม่นธรรมดา
ได้เวลาพักผ่อน
<laughs>
พักผ่อนหัวใจ
น่า
<laughs>
คือขนาดนั้นเอาโอเคครับพี่น้องสำหรับ
มันเป็นวันของมันแหละครับพักผ่อน
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อกับความความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยครับเบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าอยู่ซื่อนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพราะเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องเด้อร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับเมื่อวานนี้กับผู้ใดมานก็ดีใจนำนะครับเด้อผู้ใดบ่มานก็สู้ต่อไปครับเป็นกำลังใจให้กันและกันเจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเบอร์โทรศัพท์นะครับเด้อศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้าครับซื้อบัตรจองตั๋วครับราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ